สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็เป็นเมนูที่ทุกคนน่าจะคิดถึงนะฮะในช่องเรานะครับผม หายไปหลายคลิปนะสำหรับปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะครับผม หายไปเกือบเดือนได้มั้ง หรือว่าเดือนหนึ่งแล้วนะฮะ <laughs> รู้แหละคนดูคิดถึงเมนูนี้นะฮะ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ เพื่อนบอกอยากให้ถ่ายปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะครับผมก็เลยเอาใจเพื่อนหน่อยแล้วกันนะครับผม วันนี้ก็พริกป่นนี่ ไม่ต้องคาดหวังให้ใส่หมดนะฮะ ใส่ไม่หมดแน่นอนนะฮะ <laughs> มา ใส่ก่อนนะฮะ นี่เราต้องใส่ แน่ค่อนข้างเยอะนิดนึง วันนี้ปลาดุกตัวไม่ใหญ่นะ ผมว่ากำลังพอดีนะไซส์นี้นะฮะ กำลังกินอร่อยเลยนะฮะไซส์นี้ อ่ะ 3ช้อนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะแบบโอ้โหไม่เผ็ดหรอกพี่แค่นี้ จอกๆอะไรเงี้ย <laughs> ก่อนไปรับชมคลิปนะฮะ ขอคนละ1ไลค์กันแล้วกันนะฮะ ไม่ต้องกด2ครั้งนะครับผมเกรงใจนะฮะ กดครั้งเดียวก็พอนะครับผม มา เราไปชิมปลาดุกต้มน้ำปลาร้าก่อนเลยนะฮะ ก่อนที่รถหาเสียงเขาจะผ่านมานะ หาเสียงทำไมต้องเปิดเพลงก็ไม่เข้าใจนะครับผม มาเลยครับผม เอาตัวที่อยู่ด้านขวาก่อนนะฮะ นี่ โอ้โห ดู ท้องนี่มันๆเลยปลา นี่ อู้ นี่ ได้ยินเสียงรถหาเสียงไหมทุกคน <laughs> นี่ ตัวไม่ใหญ่นะ ไซส์กำลังพอดี อื้อหือ โอ้ มาต่อกันเลย เมื่อกี้รถหาเสียงเข้ามาหาเสียง นานมากทุกคน ไม่ไหวนะฮะ อื้อหือ ถ่ายยากหน่อยนะคลิปนี้ มา ทัดหัวปลาดุกกันเลย นี่กินปลาหมาไม่มานะ มา ทัดหัวปลาดุกกันเลย นี่กินปลาหมาไม่มานะ อื้อหือ นุ่ม ใส่พริกป่นเยอะไม่กล้ายิ้มนะช่วงนี้ <laughs> ยิ้มไม่ได้นะฮะ ยิ้มปุ๊บจะแย่เอานะฮะ มา อื้อหือ ก้าง ก้าง มาฮะ มาอีกแล้วรถหาเสียงนะฮะ อื้อหือ ต้องพักการถ่ายแป๊บหนึ่งนะฮะ รถหาเสียงมาอีกแล้ว อ่ะ เหลือหัวปลาดุกหนึ่งหัวนะทุกคน รถหาเสียงเข้ามาบ่อยนะช่วงนี้ เอาเป็นว่า ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ